สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าว รถตำรวจจะน่าขี่ไหมไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ๆ วุ่นกันทั้งสถานีเลยค่ะ
ตกใจสิพี่เขาคล่องปุ๊บพี่บอกว่าจะไปจะไปรถตำรวจมันบอกขอลองบอกว่าพอไปพี่มันเรียกตำรวจตำรวจไม่เข้าใจพี่แต่พี่ตกใจมากแต่พี่ตกใจมาก
จะไม่ตกใจได้อย่างไร เมื่อสาวที่ไหนก็ไม่รู้ แอบมาขี่รถจักรยานยนต์ของพี่ตำรวจภูธรนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง แบบไม่บอกไม่กล่าว
เจ๊จะไปไหนอ่ะมันจะหนีเขาเหรอ
วุ่นกันทั้งโรงพัก
ฮะเอาเร็วยังไงกันเนี่ย จะจะขับมอเตอร์ไซค์ไปไหน
แล้วไปคืนที่เดิม
อะไรนะอ๋ออยากเป็นตำรวจ
สรุปอยากเป็นตำรวจค่ะ ก็เลยลองมาขี่รถก่อนแค่นั้น
แล้วตอนขับรถหนีตำรวจเป็นไงตอนนั้น
หนูไม่เคยหนีตำรวจนะ
เมื่อกี้นะไม่ได้หนีใช่ไหมขับมาเฉยๆ
ว่าจะไปขี่ที่จอดที่เดิม
สาวเจ้ายังบอกต่อแค่ขี่เฉยๆ จะตกใจไปทำไม
เราจะไม่ได้ขี่ไปไหนแค่
ไม่หนูแค่ลองรถ
อ๋อลองรถเฉยๆแหมตกใจซะ
Okay. Okay. Yeah.
สะเก็ดข่าวต่อมาพาไปชมความสนุกสนานในงานวันเด็ก สิ่งที่เด็กๆนึกถึงก็คือสิ่งนี้ วิธีจะได้ก็ส่วนใหญ่จับสลากนะคะ ใครโชคดีรับไป แต่อีกวิธีนี่เลย ตอบคำถาม ใครตอบได้รับรางวัลไปเลย แต่ก่อนที่จะมาตอบคำถามเนี่ย ก็ต้องมาถึงให้เร็วก่อนนะคะ น้องๆนักเรียนที่อยู่ไกล ก็เลยต้องเตรียมพร้อมแบบนี้
Wow.
เป็นการแข่งตอบคำถามที่เหมือนการแข่งขันวิ่งเลยนะคะ และสะเก็ดข่าวส่งท้ายไปชมความพยายามของนักศึกษาในการเรียนวิชาช่างไฟฟ้า เอาฮึบ พยายามเข้าค่ะ ฮึบ เมื่อชั่วโมงนี้นักศึกษาปีหนึ่งต้องเรียนวิชาไฟฟ้า แถมต้องปีนขึ้นเสาไฟ อาจารย์บอกว่าขึ้นครั้งแรกก็จะเกรงๆ แล้วเรามือใหม่ด้วยสิ เฮ้ย ไม่เป็นไรยังดีมีเพื่อนคอยให้กำลังใจใกล้ๆกันทุกคนเลยนะคะ
Okay. Okay. Yeah.
รอบข้างบอกเลยเพื่อนแท้ทั้งขำทั้งถ่ายคลิปพร้อมแชร์เลยค่ะ และพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ